นี่ครับ ผู้ใดสิมันคือลูกแพรว่ามีแล้วครับ นี่คนดูคนมันอยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะครับนี่
ปลูกผักหวาน
ปลูกผักหวานไว้แต่ต้อนรับ ให้พี่น้องมาเยี่ยมมายามมีหน่อไม้มีตะไคร้ใบมะกรูดมีผักหวานเก็บเอา
อืม
พ่อได้ซับพ่อได้เก็บฝากพี่ฝากน้อง
เพิ่นว่าว่า
เพิ่นว่า นะ คือเฮาไปเยี่ยมไปยามเพิ่นละพุ่นละผักหวานอยู่ในป่าหน่อไม้สับปะรดอยากกินหยังหนุนตัว ปัญญามเพิ่นมายามเฮากะ เพิ่นก็สิได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของไร่ของนา
แม่น
แม่นบ่
แม่นบ่
ไปย่อไปอยู่นี่สิได้ไปหมองปลูกหมองใดเพิ่นย้ายไปบ่ต่ำก็เกือบ สองสามร้อยต้นละมั้ง
แม่นครับ
ย้ายปลูกไว้ใน
ซุ่มปลูกก่อนก็เป็นแล้ว
สวน ไป ไปแล้ว ยองเหาะยองเหาะไปแล้ววัน
นี่ล่ะวิธี
เออ
พยายามไปทางนี้
ไปไกลเลยไหม จะไปไกลไร
อื้อ
อืม
เพี้ยนตัว เป็นเขาเพียง
<laughs> ประคับประคองประคบประกบประงมเนาะ
ใช่กูลูกกู
<laughs> ผักหวานเนี่ย ไปแล้วหิวตาหน่อย ไปแล้ว
วิธีหิวก็ต้องเล่นแอลน้ำเนี่ย
เล่นแอวน้ำตัว
มันจะบ่เห็นเขาเพียง
ต้นบองงองบองยมอยู่นี่เพิ่นปลูกมาหาหกปีแล้วบอกว่าก็ได้กินหน่วยแล้วเด้นี่
แม่น
นี่นี่ต้นผักหวานต้นหนึ่ง
ในซุ่มปลูกก่อน
นี่ต้นปลูกก้อนใหญ่แล้วนี่
อันนี้ซุ่มติดแล้ว
แค่นี้
อันต้นตำ
นี่ติดแล้วนี่ติดแล้วนี่ ปลูกไปหลายต้นเดี๋ยวมันกะ
เหลือตัวไหนเอาตัวนั้น
แม่นครับ
บ่เหลือกระแซม
ดินเหนียววะนี่
เหนียวครับเหนียว
ถ้าดินไม่เหนียวว่าแม่นดินแล้ว
เสียคอยเรียนน้ำอย่างเดียว
เป็น
เสียคอยเรียนน้ำบ่เดี๋ยวนี้
เห็น
ไม่สิเรียนเองผู้เดียวกันบอกกันแน่ว่าติ
บอกกันแน่บอกว่าก็เป็นหน่วยได้น่ะ
เห็นแล้ว
เป็นแล้วเนี่ยเอาลงมาคนที่มายาย
คน คนมักปลูก
อืม นี่ครับ
คนมักปลูก
ครับนี่ ลงสวนแล้วนี่
อันนี้ลงแล้ว
ลงแล้วนี่ลงแล้วครับนี่ ลงแล้วเนี่ย ต้นผักหวานเนี่ยมันหมักมู นี่มูหลายเนี่ยปลูกลงไปเลย นี่ครับปลูกซ้ำกับต้น ผักหวานนี่มันเป็นพืชที่รากมันหากินในหน้าดิน นะครับ มันเป็นเหมือนรากมันเป็นคือกาฝาก ฉะนั้นผักหวานนี่มันรากบ่กินลึกนะครับมันเสียอาศัย อาศัยหมู่อาศัยพวกนะครับ
นี่แหละ
นี่ครับ นี่เพิ่นก็มาปลูกมายายเพิ่นอันนี้ นี่ครับ แห่งคนเว้ามวนเว้าหวานปลูกนี่โว้ย แห่งคักเด้นี่
งานครับ
ย่ำปัญญาไม่แพ้เพิ่นมาปลูกเพิ่นสิ โทรศัพท์คุยกับเพิ่นเพิ่นนี่เฮ็ดหยังอยู่เนาะกินข้าวกินน้ำไป โอ้ยคิดฮอดคิดถึงกันเด้อเพิ่นสิเว้ามวนหวานดอก บ่ถ้าบ่เว้าหวานเดี๋ยวผักหวานบ่หวาน เดี๋ยวปลูกผักหวานสิเป็นผักขม แม่นบ่ ปวนนะครับนี่
แม่นบ่สนาภาษีไป เลยสิเช็คเบิ่ง มีพันธุ์เขียวกับพันธุ์เหลือง
อืม
พันธุ์เขียวมาจากชัยภูมิตัวนี้ จากไอ้
อืม พวกคัตเตอร์ว่านี่หูวิธีขั้นตอนบ่เด้
อืม
เนี่ยครับ มา ลงแล้ว นั่น
ระวังหักขาด รากมันขาด
สวยงามครับ สวยงามสวยงาม โอ้สุดยอดเลย คนยังว่าปลูกเป็นคักเป็นแน่จ้ะ
นี่ระบักสิงปลูก
<laughs> โอ้เรื่องปลูกผักหวานเนี่ยต้องยกให้เลยเว่าม่วนเว่าหวานเด้อครับถ้าปลูกหวานเนี่ยต้องเว่าหวานนั่นบ่
แม่นครับ
ต้องเว่าให้บ่ได้แต่จากเพชรเนี่ยต้องไปปลูกพริก ถ้าอยากให้มันดุมันดันเราต้องไปปลูกพริกปลูกพริกเขาไม่ให้เว่าหวานเด้ แม่นบ่
แม่นบ่
แม่น <laughs> เออสุดยอดเลย
หันไปทางอื่นก่อน
เพิ่นเอาเบ็ดมาใส่เอียน
เออ
เขาลักเขามาใส่
ลากเขามาใส่เสร็จแล้ว
สตาร์ทอาดิดาส
ได้ยินเสียงรถเข้ามาแตะบุญบัด
ได้ยินเสียงรถเจ้ามาบ่
แม่น
ทีมสตาร์ทเลย
ทีมสตาร์ทไปแบบชีวิตเลย
<laughs>
นี่เขาไปแบบชีวิต
โอ้ทีมสตาร์ทแบบว่าคิดที่วิตมันลักเอียนที่นี่ร่องน้ำนี่ปลาไหลหลายครับ เอียนหลายนะครับ
เยอะ
เอียนเยอะนะครับ อืม
มาซื้อซื้อมาปล่อยไปนะ
ซื้อมาปล่อยไว้
ซื้อมาปล่อยไปให้มัน
เอาไว้สำหรับ ผู้ใดหมักแท่งเอียนมาเอานี่ ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าหมู่พวกคนว่ายามมามักหากินแบบนี้ก็มาหลายคักเอียนนี่ พอตอนหวน นะครับ นี่หญ้าบางค่อยตัดเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นเสร็จมันก็ดูแปลนหูแปลนตา นี่แหละครับ นี่ นี่บอกมวนๆบอกบอกน้ำกันมวนๆหวานเด้อ หวานเด้อครับเด้อหวานเนาะน้องหวานนี่ ปลูกออกมาแล้วปลูกมาเงาแล้วพุ่น ทางพุ่นก็เป็นตะไคร้ ตัดขายเลย
นี่เฮือนฝุ่นมันใหญ่แล้ว
ตัดขายข้างเรา
นั่นดิ
ใช่
เดี๋ยวไปเห็นต้นอยู่
ต้นผักหวาน
นั่นดิ
อันนี้ทางนั้นก็ใหญ่แล้วครับเนี่ย
ใหญ่แล้วไม่ใหญ่แล้ว
นั่น ต้นผักหวานครับเนี่ยใหญ่แล้วเนี่ยตอนนี้ต้นผักหวานใหญ่แล้ว
ยัง มันดี
โอ้พอหลักฐานชิ้นเอกครับพี่น้อง สนนองสตาร์ตัวนี้ โอ้แสดงมาแลนหนีแบบว่าคิดชีวิตได้นี่
แม่นครับ
โอ้ถิ่มปุ่มสตาร์ทไว้กับสตาร์ท เสร็จ เหลืออีก สองหลุม
สุดแล้ว
รออีกพักหวานอีกจักปี
กำหนดบ่ได้ครับ
กำหนดไปเลยครับมันสิขึ้นใหญ่เรื่อยแต่ค่าปลูกไว้ยามมันใหญ่ก็ได้เก็บกิน
แม่นครับ
นะครับ ปลูกไปเรื่อยนะครับ
ผู้เพิ่นนั่นเป็นต้นแบบต้นต้นแบบเฮาก็ ตัวเพิ่นได้ไอ้
เก็บได้พอขาย
แม่นครับ ผู้เพิ่นจนได้พอในเนาะ ก็สิหลายปีอายุอายุมันหลายปีเนาะ
คือตัวละ
อื
คือคือ
ม ต่อไปนี่มันข้อมะพร้าวตัวนี้เสียวจังเสียวพวก
แนวไม้ปืดไม้ใส่
พืช แม่นครับ ตัดหญ้าเฮาพูดกันให้พูดมาตัดหญ้าเฮาก็ต้องมากำกับเนาะ
ยันมันยัน
เพิ่นบ่ฮู้หม้องเนาะ
โอ้โหมอง
ครับ
ไป ไป
อันนี้คู่ไหม
อืมเพิ่งเรียนจบ
นะ
คู่ไม่นี่เพิ่งเรียนจบ
คนละคู่
ตี
คนละคู่ เอาเจ้าถือมันตาไปก่อนนะ
มา ดีได้โรงเรียนแวนย่ายเนี่ย ลูกพ่อ
อืม มันก็เปลี่ยนแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ยิกตาย
อ๋อตัวนี้ก็มีผักหวานอยู่น้ำขางดอกแค่ตัวนี้
แม่นต้นแซม
นี่
อืม
เขากำลังเขียว
บาด
ปลาบอนบ่
แม่น อืม เป๊กเป๊กเป๊ก
ว่าเป็นขาคอไดโนเสาร์บ่นี่
อืม
เนี่ยคลองน้ำคลองปลาไหลคลองกบมีมดอยู่นี่ตัวอย่างครับ แหนบคูเล่นบ่
อืมมันหลวม อย่างมันเสียง
นี่ต้นที่ปลูกข้างต้นแค่ครับนี่ต้นผักหวานต้นนี้ปลูก
ไงแล้ว
ใหญ่แล้วครับ
ตายตาย แต่ว่าก็เสียงอยู่ ลองให้มันซ้ำต้นใหญ่ บางทีเอาเลย
เอาใจยาก แต่ถ้าได้เป็นในยาวเลย
แม่นครับ ตายตาย
ใบกะเพราก็มีได้พี่น้องนี่นี่ หอมเลยใบกะเพราเนี่ยดอกใบน้อยๆหอมขนาดครับ ใบตูไทยเนี่ยใบน้อยๆนี่หอมหมดอยู่นี่ ใส่ขัวกับปอมใส่ยังนี่ แม่ง
นี่มันหัก
ต้นแค่บ่
อืม เดี๋ยวจะมีดมาตัดโอ้หอมใบกะเพรา เสือ เดี๋ยวบ่เขาแล้วมีด เรียนดินคักแท้ข่อย
เขากำลังขึ้นแท่งขึ้นมางาม
ไปเรียบร้อยตัวนี้
เนี่ยหรอบ่
แล้วแล้ว
อ่ะเรียบร้อยครับพี่น้อง หลอดหนึ่งเหลืออีกอยู่ในรถหลอดหนึ่งครับผม
กินน้ำก่อนจะเข้า
กินน้ำกินข้าวก่อนต่อทีนี้
หิวแล้วบ่เนี่ย
เดี๋ยว
หิวข่อยก็เล่นหมูหิวแล้วบ่เนี่ยโอ้ยัง
หิว อีแม่ อีแม่สุกเห็นบ่เพิ่นสิจมว่ามันสิเย็นก่อนเด้หั่นนะ เจ้าบ่ทันหิวติอุ้ยกบบ่แม่น
โอ้ย ชั่วโมงเดียวปั้นกินเลยตอน
พ่อจันปันจินี่ละ นี่ครับ อาสม ลูกแพรวไรพร
สี
ครับ ลมลื่นครับนี่ เพิ่นปลูกเนี่ย มาได้หาหกปีนี่มันสิเป็นสิแหละครับ นี่
สีน้ำมาวัด
บอกเจ้ายางไปเลย
บ่ยางเลยยางไปเลยบ่ได้มันไกล
เอาเจ เจ้ายางไปหน้าละ
ยางไปรถ
ยางไปโลดนี่ครับ
ยางไปรถยางไปรถ
ยางไปโลดนี่นะเพิ่นก็งามงามครับอีพ่ออีแม่เอ้ย เพิ่นมาให้มาหน้ามันก็แปลนสิละครับ เออน่านเห็นบ่อีแม่เขาเอิ้นเหรอ ประตูก็ น่านหาลงแล้วนะ
ปั่นเลยปั่นเลย
ไปกินข้าวกินไปแม่ดีใจแน่เราเห็นแนวเลย
ไปกินข้าวกินน้ำ ไปไป
เราเห็นแนวกินข้าวแซ่บ เออ
ครับผมครับผมกินกินกินเอาล้างมือ
นาน ครับ เออ
ล้างไม่ล้างมือ
เอาละอย่าใจเย็นมันเดี๋ยวซ้ำนี่นึงดอก
ไปไป เออไป
เอา
ไปเช่าเมียก่อน
ก็ไปเช่าพุ่นก็ได้ <laughs> อีแม่กับเพชรแนวกินแล้วแล้วที่เนี่ยเอิ้นลูกเอิ้นเต้ามากินเขา รุ่น อีหยังนี่ นี่ไปยามาหมดเช้านี่อุปซิว นี่ ไปยามาหมดเช้าเดี๋ยวซ้ำนี่ละ นี่ นี่แนวกินอ่ะ นี่ อืม
หลายถ้วยหลายชามแล้วเด้อมาเด้อ
อืม